ฮะ อะไรนะ อ๋อแล้วกันสองเออมันแหละเฮ้ยไฟมีไฟขึ้นปะ มีไฟติดไหมมีไฟกระพริบไหม เออมีไหมกระพริบไหมโอเคโอเค ฮะ อ่า ดันเลยน้อง ได้เนื้อ เออเนาะลืมเลย อ่ะกูให้ลูกเดียวพอ นี่พี่ใช้มือได้ไหมอะ ไม่เอาไม่ใช้ก็ได้ เอานั่นน่ะมาแล้ว มาตอนไหนวะ โอ้ย เอ้ย ลืม สวยสวยสวย ป้อมป้อม ป้อมป้อมป้อม มัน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 พุ่งลงไหมพุ่งลงใช่ไหม แนวแนวกล้องพุ่งลงใช่ไหมมันต้องพุ่งลงไม่งั้นมองไม่เห็น พุ่งฝั่งไหนเนาะ ฝั่งไหนเนาะ อุ้ย เอ้ย เฮ้ยมึงไม่เห็นกูเหรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวยสวย ลูกใหม่ก็ได้ มีไหม ไปไหนวะ ยิงเลย เอาเอา นี่ไอ้ถ้าขาไปหวดกับเสานะมึงเอ้ยบุก เข้าเลยเข้าเลย ไปเลย อ่าโทษโทษ อ่าสวยสวยสวย ถามจริงถามจริง กูหันหลังแล้วนะ ดอกอะไรวะก๊อฟอะไรวะ ช้าไปนิดนึง ถามจริง จริงเหรอ คืนเล่นแดนกลางก็ได้ กำแพงครับขอเรียกกำแพงครับ เฮ้ยมันใกล้เกิน น้องน้องอยู่ตรงนั้นแหละ อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละอยู่นั่น มาอีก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 น้องมาอีกมาอีกมาอีกพอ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  ขวาหน่อยขวาหน่อยเอ้ยขวาพี่อะโอเคโอเคพอพอพอ กลัว ก็มึงอะไรมึงอะไรไม่พอใจกู ไม่พอใจกูอีกแล้ว งอน งอนกูเหรอ อ๋อเหรอ โดนแน่ฝั่งมึงโดนกูแน่ ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่เล่นกันเลยวะ เป็นไงอะ เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ เอาจริงเหรอจริงไหมเนี่ย โทษโทษโทษไม่รู้ เวรกรรมเอ้ย เป็นไงอะ ควบคุมบอลร้อยยี่สิบทรงเนี้ยก็บอกเลย เอ้ย เฮ้ยเต้มาแล้ว เต้มาแล้ว อ้าวไม่ใช่นี่หว่า เฮ้ยมาแล้วเหรอเชี่ย เฮ้ย ขึ้นขึ้นขึ้น ไม่เป็นไร นี่อย่าบอกนะว่าพวกกูเล่นกันแค่นี้จริงๆอะ เต้แกงกูปะเนี่ย
ไม่ต้องสูงหน้าประตู
ไม่อย่างเงี้ย
ช่องเฮ้ย ในกล้องเห็นไหม
จริงเหรอที่เดียวกันเลยเหรอ บายี่บายี่ ใช่ แล้วเดี๋ยวถ้าถ้ามันมานะมันก็จะบอกว่าต่อเวลาดิพี่บอสต่อเวลา พี่วันนี้ห้าโมงสี่สิบได้ยัง ฮะ ถามจริงเหรอไอ้เต้ ผมไม่โทรมาหากูด้วย
พี่บอกพี่บอก
ไม่มีอะไรเลย
พี่บอกได้กี่โมง
ห้าโมง
บอกวันเปล่า
<laughs> บอก เกินมาแล้วน่ะ เอ้ย <laughs> ตำนานของเขาตำนานคลาสสิก ฝากด้วย อะไรนะ
บ้านพ่อมันอยู่ไหน
บ้านพ่อมันอยู่ตรงนี้ เกาะไอโรงแรมพังงานนะ โรงแรมเกาะพังงานรู้จักไหม เส้นนั้นเนี่ย
แก้วสมุยเปล่าวะ
เส้นแก้วสมุยอะซ้ายมืออะ มันจะมีเขียนอยู่ว่า
นี่แถวบ้านคุณดีนะ
แถวนี้แถวแถวซอยป้าพินอะเส้นนั้นอะเส้นนั้นอะเขาเรียกเส้นอะไรอะ เออถนนใหญ่อะถนน หืม โอ้ยไม่เอาไปเลี้ยงที่บ้านก็ได้
สนามเล่นดีเกินเปล่า
เล่นอันนี้แหละ เล่นอันนี้เปล่า ขำๆ ที่ว่าหมุนๆแล้วบอลชี้ทางใครก็เตะอัดให้หนีอ่ะเอาปะ
แล้วมันรู้ไงบอลที่ทางใครอ๋อแล้ว
เราเรา
ไหลไหลทางใครไหม
เออเรา mark เรา mark เอาแล้วกันแต่ว่าถ้าบอลไปที่กิจ
หมุนอะหมุนแล้วแบบหมุนแล้วมันไหลไปที่ใครอะ
ถ้า หมุนนี้หมุน
อ่าแล้วมันก็จะไหล
มันจะเออเราเราหาเรา
วิ่งหนี
เราหาไอ้จุด mark สักอันหนึ่งบนว่ามันชี้ไปที่ใครแล้วคนนั้นเป็นคนเตะ แล้วถ้าบอล ถ้าบอลอยู่ที่ไอ้กิจนี่ทำไงอะ
เออเห็นไหมมันจะไปทางนี้เห็นไหมโอ้พี่พี่หมุนที่เดียวที่เดียว ไม่
สมมติพี่เอาด้านนี้แล้วกันนะยังไงนะ
หมุนใช่ไหมเห็นไหมมันไปทางนี้เราให้คนนี้
อ๋อเอาแบบนี้เหรอ
คนนี้ เห็นไหมแล้วบอลมันไหลไปทางใครอะคนนั้น
แล้วเราจะวิ่งหนีกันทันหรือเปล่านะ
เออไอ้เนี่ยวิ่งไม่ทันเลยว่ะ
ถ้ามันชี้ไปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่พี่พี่ขอลองเอาอันนี้นะสมมุติว่าพี่เอาชี้ไปด้านตัว S นะ
อ่าเฮ็ดเฮ็ดใหญ่ไหม
อ่า H ใหญ่นะชี้ไปทางใครอย่างเงี้ย อ่ะแล้วพี่พี่ทางพี่อ่ะเราเราก็วิ่ง
พอพอได้วิ่ง
พี่ก็เล็งไปทางใคร
เออ
เอาบอลไปไว้กลางสนามเปล่า
คนนี้
ได้ได้ เอาไว้กลางสนามแล้วกัน
เอาไว้แล้วไอ้ตัววงกลมอ่ะ
ฮะ อันเนี้ย ตรงเนี้ย วิ่งไปทางไหนก็ได้ ด้านเดียวเหรอเอาเออว่ะเออโอเคโอเค มา
วิ่งไปทางไหนได้เหรอ
ไปทางไหน
เพราะมันอยู่ตรงกลางอ่ะ
แล้วแล้วแต่คนเลือกเลยได้ได้นะ
เออแล้วแต่คนเลือกเลยวิ่งวิ่งไปทางไหนก็ได้
ที่ถ้าฝั่งนี้แล้วเป็นฝั่งนี้ไง
เอานะ
แล้วคนเตะอะคนเตะ
คนเตะอันนี้ชี้ไปทางใครก็เตะคนนั้นเตะ
ตัว เอช
ตัว เอส นะตัว เอส นะ ตัว เอส นะ
แล้วคนที่เตะคนที่โดนอ่ะใครใครเป็นคนเตะหรือว่า
ฮะ
แล้วก็เริ่มเริ่มใหม่
เตะใครก็ได้เตะอัดใครก็ได้เลยแล้วแต่
เริ่มใหม่เลยนะ เอานะหนึ่งสองสาม
เล่นดีไม่ดี
เหี้ย ไม่เป็นไร
เตะใครก็ได้โอเคโอเคมึงก็จะวิ่งกูก็จะวิ่งเออจะวิ่งอยู่
เกือบโดนเลยเกือบโดนเลย
เขาคิดว่าแค่โดนใครต้องหนีแล้วแบบ โอเคเข้าใจ
มึงเหี้ยแล้วมึงกลัวโดนบอลอัดจริงไอ้เหี้ย
ถ้ามาตรงนี้กูให้
เออเหี้ยเตะโคตรแรงอ่ะ
เอา
ไอ้เหี้ยมึงเตะเบาเลยนะไอ้สัตว์
เอาไม่ไม่เปิดที่มันอยู่ตรงกลางใช่ป่ะเพชรอยู่ด้านนิ้วก้อยของใครเข้าใจไหมนิ้วก้อยขวา
โอเค
ใกล้ใกล้นิ้วก้อยว่ะเออนิ้วก้อย
ขาขวาขาขวา
สมมติถ้าอยู่ตรงนี้คือพี่ได้ถูกไหมล่ะคนนิ้วก้อย
อ๋อซ้ายใช่ซ้ายที่อะไรขวา
เนี่ย เอานะ
นี่
หนึ่งสองสามเฮ้ยหยอกหยอกหยอก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
พี่ต้องบอกหยุดด้วย
อ่ะจริงเหรอไม่เอาไม่เอาอย่าหยุดไม่ต้องหยุดหยุดหรอก ไม่ต้องหยุดหรอกไม่ต้องหยุดหรอก
ไปเรื่อยๆมาเตะไม่โดน
ก็มันมันแล้วแต่ความสามารถของคนเตะ
เขาวิ่งหมดแล้ว
ถ้าหยุดมันโกงไปพี่ว่าอ้าวใครหมุนวะพี่ไม่หมุนละพี่
จริงๆเขาบอกให้หยุด
ไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุด
วิ่งไม่ทันเลยถ้าหมุนเบาๆอ่ะ ไม่ใช่กูเลย
ไอ้มันไหวเหี้ยตั้งแต่อ่าน
มันฮีโร่หินนะ
กูเตรียม
กูขาวิ่ง
กูเตรียมวิ่งแล้ว หนึ่งสองสามไป ไอ้เหี้ยเตะเบาเกิน อ่ะไม่เป็นไรใครก็ได้สักคนหนึ่งอะ
ยี่นี่ปักผักกูบอกเพื่อนเลย
อยู่ข้างรักพี่ไง แต่อยู่ข้างข้างมัน
เฮ้ยสัตว์
ชี้ไปทางน้องเหรอ
หยุดแล้วเอาตีนแตะได้หมด แล้วถ้าเอาตีนแตะคือหยุดไง
เอางั้นเหรอ หยุดปุ๊บ แล้วก็มอง
ใช่ปลาดาวอ่ะ ใช่ปลาดาว
เอาลองดูเอายังไงก็ได้เอาลองดูดิ
ต้องเอาตีนแตะก่อนถึงบอกหยุดได้แล้วต้องให้มันชัวร์ด้วย
โหเหี้ยน่ากลัวว่ะหยุด
อ๋อเออจะได้หนีเออได้จะวิ่ง วิ่งไงวิ่ง
เอาตีนเหยียบแล้วบอก
ไม่ใช่กูแล้ว
นิ้วก้อยผมอ่ะ ขวา
เฮ้ย คือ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 มันเร็วมากเลยนะเว้ยถ้าชี้ปุ๊บหยุดเงี้ยวิ่งไม่ทันนะ
มันนั่นเลย
เนี่ยมึงดูดิวิ่งไกลๆแค่ไหนเนี่ยวิ่งอยู่แค่เนี้ย โอ้ตาย
ยังมองไม่เห็นกูสายตาสั้น
ไม่หมายถึงว่าวิ่งได้แค่วงกลมนี้เหรอ อ๋อได้ได้โอเคโอเค
ยังแล้วกูมองไม่เห็นนะ แล้วคนสายตาสั้นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูบอกเอง
เออไอ้เหี้ยกูไม่ทันนะ นี่เสียงคนหนีก่อนเห็นปะ
ร้อนไอ้เหี้ย
ฮะ อ่ะหยุดหยุดอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย เอาจริงเหรอ เอาฝั่งนี้ดินี่ฝั่งมันยืนอย่างเงี้ยก็เดา มันยากจังวะ เฮ้ยอะไร
แล้วบอลไหลทางใครอะ
เราเตะเลยเหรอ่ะอ่ะลองลองดูลองดู อ่าลองดู
ดูง่ายกว่าเยอะ
เอาเอาเด้งเดียวใช่ไหมเด้งเด้งเดียวรู้เรื่องเลยนะ
แล้วแล้วมันหยุดไหมมันหยุดไหมหยุดไหม
ฮะ
ก็ให้มันไหลมาถึงเราก่อนเราอย่าเพิ่งไปหา
ถ้าเห็นว่าบอลไปทางใครเราวิ่งเข้าไปเอาบอลตรงนี้ เออเพราะว่าเราจะอยู่ขอบวง
เอาเอาเอาตำแหน่งบอลนี้ไปใช่ไหม
ก็มันเล็งไอ้ก๊อฟไง อ่ะพี่เอง ไอ้เหี้ย
พี่โยนไปข้างหน้าเลย
<laughs> นั่นใกล้สุดแล้วมึงเอาเลย <laughs> เออโอเค อันนี้อันนี้ก็ก็มีก็มีคู่บาดหมางแล้วโอเคก็แค่นั้นแหละ <laughs> หยุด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  ตรงนี้มันตรงนี้มันใกล้ดิอ่ะ ตรงนี้มันใกล้สุดแล้ว หยอกหยอกหยอก
ไม่จะเตะแรงกันบอกมันป่ะ
เมกเมกกูแนะนำโยนมาทางตัวเอง
เตะแรงกันบอกว่านี่พูดเตะแรงแค่แบบนี้ไปไปบอลกัน
ไอ้เหี้ยมันโยนไปทางตัวเองไอ้สัส
กูแล้วปล่อย
ลงทุ่มลงนะ
เออ
เออปล่อยแค่จบแล้ว
ทางทางเอื้อทางเอื้อ นั่งข้างหลัง โอ้ย What about me? What about me? เป็นไง เป็นไง ปล่อยดีเกินไง เฮ้ยเฮียอะไรดิ
ก็ไม่เห็นมีคนไปเอาบอลมา
ทางก๊อฟอะ ผมน่ะ อะไรอะไรอะไร
ยกขาดัง
ครับ มันถึงหกโมงนี้จริงมันใกล้แล้ว อีกสิบนาทีได้มั้ง
สองเที่ยวออกเลย มอเต้ขึ้นสนามเลย
ก๊อฟมึงอีกแล้วก๊อฟ
ไม่เน้นแรงเน้นเน้นแม่นยำไง
จริงโอ้ย ไอ้เมกเมกเมก เมกจริงน้องถึงบอลแล้วน้องซัดเลยก็ได้นะเออ เพราะว่าเขาว่าเขายังได้สิทธิ์วิ่งหนีไง เราเสียเปรียบนะแต่ว่ากูยอม เพราะน้องซัดเลยอ่ะจังหวะมันหนีไม่ทัน
บอลเร่งเด้ง
มันมอง
น่ากลัวนะ
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮีย เมกมือแล้ว เออซัดไปเลย ซัดไปเลย เขายังเขายังวิ่งหนีได้ไงแต่พี่ว่าเราก็ได้เปรียบเหมือนกัน เขาหนีหลบมองไม่เห็น น้องก็เป็นคนโยนดิ จริงเหรอ เนี่ยให้เนนโยน ให้เนนโยน เฮ้ยก๊อฟมึงเองก๊อฟ เฮ้ยมึงยิงฟรีคิกไงวะ เฮ้ย โอ้ย เออ โรตี ชาชัก
บ้านเต้อยู่ไหนเนี่ย
กำลังขับกลับบ้านหรือเปล่าเฮียไม่ได้ออกมา
แปดร้อย อะไรนะ ฮะ เล่นเลยไหมอะ เล่นเลย เอาทีมเดิมไหม หรือว่าเปลี่ยน สลับเปลี่ยนสองสองเลยก็ได้ เอาไหม มามาเลย เนี่ย มาเลย อ้าวมามาฝั่งพี่คนหนึ่งดิใครก็ได้เนี่ย อันนี้ปอมมาฝั่งพี่มา แล้วก็ มาสองคน เออเออ เออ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  คนนี้เขาคิดเพิ่มนะ ถ้าเลทอ่ะอืมหึ เฮ้ย ก็ครั้งนั้นแหละเราก็มากันตลอดแหละ
มันไม่ได้มาวันนั้นดี
จริงเหรอ เขาคิดเพิ่มคนเนี้ย
น้อยก็เด็ดครึ่งชั่วโมงให้มันได้เล่นเล่น
ครึ่งชั่วโมงเขาคิดเท่าไหร่วะ สามร้อยมั้ง ก็พอได้อยู่ ไอ้เหี้ยเต้เนาะ
เออเฮ้ยยังไม่ได้เกี่ยวนะเลย
มา อ่ะ ถามจริง มาเล่นละห้านาที ไอ้สัตว์มาแล้วมาสองคนด้วยนะอีกคนนึงก็ มึงก็ชากอะไรขนาดนั้นอ่ะ อันนี้ยิงในกรอบเหมือนเดิมใช่ไหม โอเค อ๋อนู่นไงมาอีกสองคนทีมเดียวกัน ไม่ใช่เหรอ ก๊อฟไม่กระชากมาเองวะ เอ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ถ้าพี่ยิงเข้าพี่นับนะเพราะพี่ยิงจากกรอบไม่เขตโทษไง ไอ้เต้กูถามจริง เหลือนาทีเดียวเหลือนาทีเดียว จะต่อไหมอ่ะเอจะต่อปะ ต่อได้ต่อได้ ฮะโอ้ได้ได้ เอาเชี่ยเอ้ย ฮะ ได้ได้ได้ ฮะ